นี้เราจะมาแนะนำ Office 365 นะคะ คือถ้าเราลงชื่อเข้าใช้ใน office.com เราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถใช้ได้นะคะ เช่น สิ่งที่เราเห็นคล้ายๆกันกับการทำงานออฟไลน์ก็คือ Word Excel PowerPoint นะคะ ส่วน Teams ใช้ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ Survey ใช้สร้างเว็บไซต์ออนไลน์ เว็บไซต์นะคะ ฟอร์มใช้สร้างแบบทดสอบออนไลน์กับแบบสอบถามออนไลน์ วันนี้แนะนำ Microsoft Teams นะคะ คลิกเข้าไปที่คำว่า Team อันนี้ก็คือสังเกต taskbar ข้างบนนะคะ เป็น team microsoft.com คือเรากำลังทำงานบนเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็มีการทำงานได้2แบบก็คือเราดาวน์โหลด Teams ตัวเนี้ยไปไว้ในเดสก์ท็อปของเราในรูปของแอปพลิเคชันตัวหนึ่งคล้ายๆกับ Zoom นะคะ หน้าตามันจะเหมือนกับ Facebook การทำงานคล้ายๆกันนะ ทีนี้ถ้าเราเปิดขึ้นมาทีแรกเลย เราจะไม่เห็น อันนี้เดี๋ยวลบก่อน เราจะไม่เห็นลักษณะของห้องเรียนที่เราสร้างแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะสร้างเราทำไงนะคะ สังเกตไอคอนด้านบน ที่เขียนว่า Join or Create Team แค่คลิกนะคะ Create Team เราจะเจออยู่2ไอคอน ก็คือตัวแรกเป็นการ Create Team ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 ลักษณะด้วยกัน ก็คือในรูปของห้องเรียนออนไลน์ การทำงานร่วมกันนะคะ PLC Start ก็คือในรูปของการทำงานเป็นผู้นำผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มหัวหน้างานพวกนี้นะคะ หรือไม่ Other ก็คือใช้สำหรับการตั้งชมรมออนไลน์ ทีนี้อย่างกรณีจอยเราต้องมีโค้ดในการเข้าไปจอยร่วมกับทีมเขา แต่ถ้าเราจะสร้างเป็นเจ้าของทีมเองก็คลิกสร้างห้องเรียนออนไลน์นะคะ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เราตั้งชื่อ เราก็ตั้งชื่อไปว่าเช่นจะภาษาไทยภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็ได้ แล้วก็ description ก็คือการอภิปรายว่าอธิบายว่าห้องนี้มันเป็นยังไง ลักษณะยังไง ใช้งานยังไง นักเรียนห้องไหนอย่างนี้นะคะ กด next พอกด next ก็จะมีการ create team ขึ้นมา แล้วก็ระบบก็จะมีการให้เรา search ชื่อเด็กเข้ามานะคะ รับเด็กเข้ามา เด็กก็คือไม่จำเป็นต้องมี Microsoft Teams ก็ได้นะคะ เราเชิญด้วยอีเมล ส่งเมลไปให้เขาและให้เขาเข้าทีม ตอนนี้เรายังไม่มีเด็กเราก็ skip ไปก่อน ห้องเรียนเราก็จะเรียบร้อยละ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อันนี้คือการทำงานบนเว็บไซต์ แต่ถ้าทำงานบนคอมพิวเตอร์หรือว่าที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็เปิด Microsoft Teams ขึ้นมาในระหว่างที่รอแอปพลิเคชันของ Teams ขึ้นมานะคะ นี่ขึ้นมาละ เดี๋ยวเรายุบหน้าจอของเว็บไซต์ไปก่อน เราเข้ามาดู อันนี้คือทีมที่สร้างไว้แล้ว ในห้องเรียนเคมีเพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ ไอคอนมันใช้อะไรได้บ้าง ก็สังเกตจากถ้าเราเข้ามาในทีมก็คือ double click เข้ามานะคะ ก็จะเจออันนี้ก็คือรายละเอียดต่างๆ ว่าเราสามารถที่จะโพสต์ได้ แนบไฟล์งานได้สร้างแบบทดสอบได้นะคะ แต่ที่คล้ายๆกันดู taskbar ข้างล่างนี่ค่ะ มีตัวหนึ่งตัวนี้ที่เราเรียกว่า Meet นะคะ ก็คือการวิดีโอนะคะ วิดีโอออนไลน์คล้ายๆกับ Zoom หรือว่า Google Meet ตัวนี้เราตั้งชื่อได้ว่าเราจะ Meet หรือว่าเราจะประชุมเรื่องอะไร จะประชุมตอนนี้เลย หรือจะตั้งค่าประชุมไว้ล่วงหน้าที่เราเรียกว่า Schedule a Meeting ก็ได้นะคะ ก็นี่ก็คือแนะนำไอคอนก่อนนะคะ ตอนนี้เราไม่ Meet เนาะ ก็กดไป ปุ่มแรกทางยาวมาเลยนะ ด้านซ้ายมือก็จะมี Activity ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะให้เขาทำเป็นห้องแชทนะคะ ที่สามารถแชทคุยกันได้ห้องทีม Assignment ก็คือในรูปของการส่งการบ้านมอบงานให้เกรด Calendar นี้ก็คือในส่วนของปฏิทินงาน หรือเราจะ call ก็คือโทรเฉพาะกลุ่ม ตัวนี้คือไฟล์นะคะ ไฟล์งานที่เราอัปโหลดให้เขาแต่ตอนนี้เราเพิ่งสร้าง ตอนนี้ก็คือเรามีหลายทีมแล้วก็อันนี้คือไฟล์งานที่อยู่ใน Microsoft นะคะ จุด 3 จุดนี้คืออะไรก็กดดู ก็คือการเพิ่ม Activity ใหม่ๆ Search แล้วก็ปักพินเพิ่มก็ได้นะคะ การทำงานของ Microsoft Teams หรือว่ารูปแบบหน้าหลักๆของเขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมห้องนวัตกรรมครูดิจิตอลนะคะคลิกเข้าไป ทีนี้เราได้แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 3 กลุ่ม เพราะว่าห้องนี้ใช้สร้างไว้เพื่อที่จะอบรมครูนะคะ ก็เลยเขียนไว้ก่อน ก็คือดูหน้าตานะคะ ก็จะคล้ายๆกัน สามารถที่จะแชร์นะคะ ข้อความแชร์เอกสาร แล้วก็พูดคุยสนทนาสร้าง emotion ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวกดให้ดูภาพกิฟพวกนี้ ที่จะส่งได้เหมือนกัน หรือ จะส่ง emotion ตัวนี้ก็ได้ พูดคุยนะคะ ต่างๆ อันนี้ประวัติการมีต นะคะ ก็ประมาณนี้ นี่คือ แบบคร่าวๆของ Microsoft Teams วันนี้ก็สวัสดีด้วย Microsoft Teams เจอกันคลิปหน้า ถ้าถูกใจก็ฝากติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ